Audio Jungle. Audio Jungle.
นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมหน่วยงานทุกภาคส่วน ลงพื้นที่ดูการเตรียมความพร้อม สถานที่ประดิษฐาน พระพุทธมหานวนาคปฏิมากร เทศบาลเมืองป่าตอง ปูพรมตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แบบ เอ ที เค แก่ประชาชนตำบลป่าตอง นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ลงพื้นที่ตำบลป่าตอง มอบเครื่องอุปโภคบริโภค แก่ครอบครัวผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียง นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ร่วมประเพณีงานบุญศาสตร์เดือนสิบ ที่วัดสุวรรณคีรีวงศ์ เทศบาลเมืองป่าตอง โดยนายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ เทศบาลเมืองป่าตอง ลงพื้นที่ติดตาม ตรวจดูความพร้อม ของสถานที่ประดิษฐาน พระพุทธมหานวนาคปฏิมากร จากสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี หรือเจ้าคุณธงชัย ธรรมทโช ในการนี้ นายพิเชษฐ์ปานพงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานจังหวัดภูเก็ต นายมนตรีมานะต่อ รองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยคณะทำงาน ลงพื้นที่ร่วมด้วย วันเสาร์ที่ สอง ตุลาคม เวลา เก้านาฬิกา ที่โรงเรียนวัดสุวรรณคีรีวงศ์ นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยนายณัฐพงษ์เก็บทรัพย์ ประธานสภาเทศบาลเมืองป่าตอง และคณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม การออกหน่วยให้บริการตรวจคัดกรองเชิงรุก เพื่อตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยการใช้ชุดทดสอบ เอ ที เค Antigen Test Kit แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลป่าตอง โดยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการสาธารณสุข กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองป่าตอง บุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลป่าตอง สมาชิกอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน กลุ่มอพปรเทศบาลเมืองป่าตอง และเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิกุศลธรรมป่าตอง คอยอำนวยความสะดวก สำหรับการตรวจคัดกรองเชิงรุกในครั้งนี้ นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ในฐานะประธานคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพ เทศบาลเมืองป่าตอง มีมติให้จัดสรรงบประมาณ เพื่อจัดซื้อชุดทดสอบ Antigen Test Kit หรือ เอ ที เค เพื่อใช้ในการตรวจคัดกรองเชิงรุก เพื่อหาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ตำบลป่าตอง วันจันทร์ที่ สี่ ตุลาคม เวลา เก้านาฬิกา นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยนางลลิตามณีศรี รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง นายทัชพลขมิ้นทอง เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง นายสุภชาติกิจดำเนิน สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นางสาวสุจิตราภิรมฤทธิ์ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตองพร้อมด้วยนางมยุรีแสงนาค หัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชน และเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม เทศบาลเมืองป่าตอง ลงพื้นที่ชุมชนบ้านโคกมะขาม ชุมชนชายวัด ชุมชนบ้านมอน ชุมชนบ้านใสน้ำเย็น ชุมชนบ้านนาใน และชุมชนหาดป่าตอง เพื่อมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ให้แก่ครอบครัวผู้พิการ และผู้ป่วยติดเตียง ตามโครงการจัดสวัสดิการสังคม ด้านเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อช่วยเหลือคนพิการ และผู้ป่วยติดเตียง ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดภูเก็ต วันพุธที่ หก ตุลาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่วัดสุวรรณคีรีวงศ์ นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง นางละลิตามณีศรี รองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมสมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมประเพณีงานบุญศาสตร์เดือนสิบ เพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ท่ามกลางพุทธศาสนิกชนชาวป่าตอง ที่ร่วมบุญกันอย่างหนาตา ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ทั้งการจัดจุดตรวจคัดกรอง ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย การให้บริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ การจัดที่นั่งแบบเว้นระยะห่าง และผู้เข้าร่วมงานทุกคนจะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา เพื่อร่วมส่งเสริมสนับสนุน อนุรักษ์ประเพณีเก่าแก่ที่ดีงาม อันเป็นมรดกของภาคใต้ ให้คงอยู่สืบไป นับเป็นอีกหนึ่งนโยบายการพัฒนาด้านส่งเสริมคุณภาพชีวิต และสังคมของเทศบาลเมืองป่าตอง